สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่ากันอีกเช่นเคยครับผมนะ เอาทุน สามพัน มาลองนวดดูหน่อยนะชมนะตอนนี้แดงแม่งไหลโห ไม้นี้ไหลอีกหรือเปล่าถ้าไม้นี้ไหลมาผมไหลต่อแน่นอน สามอ้าเรียบร้อยแม่งป๊อกแปด เรียบร้อยแดงว่ะ อันนี้ไพ่คู่กับเสมอนี่ตามไม่ได้นะเห็นไหม ไพ่คู่กับเสมอนี่ตามไม่ได้ปกติผมชอบดูไพ่คู่กับดูจุดเปลี่ยนเสมอสองอย่างนี้แล้วก็ตามมันไปอันนี้ตามไม่ได้นะ ผมขอไหลแดงต่อแล้วกันไม้นี้ผู้ชมนะ มีเท่าไหร่มันมีมาสามพันเอาเบาๆก่อนแล้วกันมาไม้แรกผู้ชมนะ อย่าไปใจร้อนครับผมนะสามร้อยพอครับผม ปกตินะแม่งไพ่ต้นเกมขึ้นมาเห็นเสมอไหมเสมอปุ๊บมันลงหนึ่งครั้งพอเสมอตัวที่สองแม่งตัดเปลี่ยน ปกติถ้าเสมอมาตัวที่สองปุ๊บแม่งต้องลงอีกหนึ่งไม้เห็นไหม ถือว่าแม่งเพี้ยนตั้งแต่ต้นเกมเลยแบบนี้แม่งตามยากครับผู้ชมนะระวังด้วยครับผมนะ เจ็ดแต้มยังไงเพื่อนสามแต้มเราอะป๊อกไหมอ่าไม่ป๊อกครับผมพอได้สู้กันใบสามมา อันนี้ก็เป็นห้องแบบว่าล่างสุดเลยนะผู้ชมนะห้องสองหนึ่งก็คือว่าห้องประกันสองหนึ่งนะ เป็นการดึงสู้ครับผมให้เราวางสามว่าเราจะวางเพิ่มหรือเปล่าผู้ชมนะ เปิดมาน้องหมวย เปิดมาเปิดมือเปิดมาสามแต้มเหมือนเดิมอ่าเรียบร้อยครับผมมาก่อนเลยไม้แรก <laughs> แม่งโดนเฉยไม่คิดว่ามันจะโดนนะ อ่ะแดงมาว่ะเอาไงดีผมขอตัดคอเลยเป็นไงผู้ชมนะลองเล่นแม่งตัดคอเลย เอาง่ายๆก็คือว่าเล่นสไตล์ตามใจฉันนะผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้เขาให้รถแบบอ่านไม่ได้ คือชอบด้านไหนไปด้านนั้นเลยผู้ชมนะอ่าไม้นี้ผมขอน้ำเงินก็แล้วกันนะผมนะ อ่าใส่ตัวบนด้วยครับผมนะตรงไหนให้ใส่ได้ก็ใส่ใส่ไปครับผมนะ เผื่อมีคูณเข้านะบางทีแม่งคูณสิบเอ็ดนะผู้ชมนะ ไพ่คู่มาก็หนาวอ่ะ เอาดิเบาๆไปก่อนนะผมนะอย่าไปใจร้อน เพราะว่าตอนนี้เขาไพ่มันเริ่มต้นไงผู้ชมเริ่มต้นแล้วเราอ่านไม่ได้ ยังไงหน้าแปดสวยเพื่อนขอบมาขอบมาก็เดินดีครับโอ้โหเรียบร้อย มาดีหกร้อยสี่สิบโอเค ถ้าป๊อกนะผู้ชมนะป๊อกแปดป๊อกเก้าได้ต่อเดียวนะได้ต่อเดียววันนี้ก็ปิดกิจกรรมแล้วผู้ชมนะปิดกิจกรรมของ จี ทู จี เอ้ย G จี เอ็ม ที หนึ่งเก้าหนึ่งนะผู้ชมนะปิดกิจกรรมแล้วนะก็สำหรับยุทธใครที่ คอมเมนต์มาผู้ชมนะเดี๋ยวจัดการให้นะก็น่าจะได้คนเดียวหรือว่าสองคนนี้แหละผู้ชมนะ อ่ะจัดไปจัดไปจัดไปแดงครับผม เอาดิรอดไม่รอด รอดไม่รอด เบาๆไปเรื่อยๆผู้ชมนะเบาๆไปเรื่อยๆครับผมอย่าไปใจร้อน วันนี้ก็มาชุดสีฟ้าโอ้โหอันตันเหลือเกินครับผมนะ <laughs> สี่แต้มยังไงต่อเพื่อนหลังบ้านหลังบ้านไม่ป๊อกครับผมอ่ะไม่เป็นไรอุ้ยไพ่คู่แตกแล้ว ยังไงก็โดนอ่าเรียบร้อยครับผมโอ้ยสามเด้งโอ้สีไม่จั่วเป็นยังไงล่ะ <laughs> สีไม่จั่วครับเอาดิ โอ้โห อุ้ยพูดถึงก็พอได้เล็มนะเอาดิกำไรมาพันกว่านะอันนี้ใส่รอบละสองร้อยสามร้อยเองคุณผู้ชมนะ เอาแดงต่อเนื่องไปครับผมอ่าหนักๆน้อย อย่าบอกนะว่าแม่งพอใส่หนักปุ๊บแม่งเล่นเลยคุณผู้ชมนะ เต็มที่อ่ะไพ่คู่มันลงต่อคุณผู้ชมนะ สองครั้งสามครั้งที่มันมามันลงต่อหมด แล้วอย่าบอกกันแล้วกันแม่งเปิดมาตัดขึ้นน้ำเงินอีกซวยเลยคุณผู้ชมนะแม่งหนักด้วยสองพันบ้างนี้ สวยๆหน่อยน้องหมวยอย่านะอย่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะมันบอดครับผม เอาดิเรียกมาดิถ้าเกิดเรียกแต้มต่ำมันไม่จั่วด้วยด้านเรานะยืนห้าแต้มแม่งจับกินเลย เอาดิ เอาดิเรียกมา เรียกมาดิ น่าจะเสร็จเราเอ้าเราดึงสู้ว่ะโอ้โหไม่ดึงสู้ทำไมวะเพื่อน อ้าวโอเคโอ้โหแม่งรอด แม่งรอดเฉย โอ้โหแม่งไปดึงสู้อย่างนี้น่ากลัวนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าน้ำเงินจั่วไพ่ไปแดงดึงตามแม่งโคตรน่ากลัวเลย อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่หกพันนะผู้ชมนะโหกำไรสามพันนะผู้ชมนะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับผมนะแล้วไม่ต้องไปเล่นนาน ก็ขออีกสักไม้แล้วกันมา เชิงจะติดลมผู้ชมนะ เน้นๆอีกหน่อยครับผมขอเน้นๆอีกสักดอกนี้เป็นยังไงเอาจัดไปเน้นๆอีกที ถ้าบวกปุ๊บนี่พอเลยผู้ชมนะบวกไม้นี้ปุ๊บพอเลย เอาดิมาดิน้องหมวยมาเปิดมาสองแต้มครับผมยังไงต่ออย่าป๊อกนะเพื่อนโอ้โหมันแต้มอะไรวะนะมันแต้มห้าหรือเปล่ามันห้าแต้มครับผมเราละเพื่อน เราละเพื่อนมันลดแต้มไหมเอ่ย มันลดแต้มเหลือสองเราละเอามาดิครับโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอามาดิครับ มาดิครับเท่าไรเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะรอดูยอดก่อน ใจมันก็อยากได้หมื่นนะพอมันใกล้หมื่นเต็มทีแล้วผู้ชมนะ เป็นเหมือนกันหรือเปล่าผมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันแหละ เอฟ ซี ทุกคนน่ะอ่าตอนนี้เจ็ดเจ็ดพันแปดร้อยโอ้โหแม่งเอาให้ถึงหมื่นแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่ต้องฝืนแค่นั้นเอง เอาจัดไปเปอร์เซ็นต์แดงแม่งมาโคตรเยอะเลยตอนนี้ผู้ชมนะดูจากหน้ากระดานตอนนี้น้ำเงินมาหนึ่งสองสามสี่ห้าไม้ที่เหลือแม่งแดงหมด ห้องตายแดงว่ะ เอายังไงก็กำไรครับผมนะตอนนี้เรา save ไปที่สองพันเอาดิ มาดิครับเออหนึ่งแต้ม <laughs> โอ้ยแม่งบอด เอาแล้วโอ้โหแม่งเจ็ดแต้ม แปดให้เขาดูหน่อยเพื่อนแปดหลังให้ดูหน่อย แปดก็ได้เก้าก็ดีครับผมนะ แต่แม่งโอกาสได้แม่งยากว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ววินาทีนี้แห่งความตายครับผมยังไงละแปดมาจริงๆครับผมโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เน้นๆไปดิโอ้โหแม่งโดนทุกไม้เอาแล้ว ถึงหมื่นไหมเอ่ย โอ้ยไม่ถึงก็เกือบแหละ ขึ้นแล้วยังยอดยังไม่ขึ้นว่ะ อ่าเก้าพันเจ็ดร้อยโอ้โหเหลือสามร้อยจะถึงหมื่นไม่ไปดีกว่าคุณผู้ชมนะ <laughs> เอาแค่นี้พอแล้วกันนะผู้ชมนะ พอหอมปากหอมคอผมนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปครับไป สวัสดีครับ